เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่น้อง FC ถ้ามันถูกต้องจะไปกลัวทำไมนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ <laughs> ถ้ามันถูกต้อง จะไปกลัวทำไม ก็หลักฐานไปแจ้งความเลยนะ ใช่ไหมล่ะ
ถ้าคิดว่าตัวเอง
ถ้าตัวเองถูก ถ้าตัวเองต้องนะ
ถ้ามีการอนุญาต
ถ้ามีการอนุญาตให้ทำกินแล้ว มีคนเซ็นอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาไปแจ้งนะ เอามาโชว์หลักฐานนะ จะไปฟ้องกลับเขาเรื่องอะไร เขาจะไปกลั่นแกล้งเรื่องอะไร เขาเป็นพลเมืองดีนะครับนะ <laughs> เขาเป็นพลเมืองดี ก็กูไม่เห็นฟ้องกลับใครเลย <laughs> กูไม่เห็นฟ้องกลับใครเลยนะ ของกูมันถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วกูก็ฟ้องกลับไงนะ พิสูจน์เรียบร้อยแล้ว <laughs> บันเทิงนะครับ งานนี้นะ มันแน่นอนครับนะ
ของกูมีการถือครองมาแจ้งการสิทธิ์การ
ของกูมีการถือครอง มีการแจ้งสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะ กูจะบอกมึงให้นะ มึงอย่าดิ้นนะ
ไม่เป็นที่ดิน
นะ
ที่ดินว่างเปล่าที่ดิน
มันเป็นของเรา มันเป็นที่ดินอะไรครับ เราถือครองสิทธิ์มาแล้วไงครับ พี่น้อง FC นะ แล้วของมึง คทช. มาจากไหน ฮะ โอ้ย นะครับเนาะ พี่วอสนะครับ สวัสดี จะฟ้องได้ไง
เขาบอกว่ากลั่นแกล้งให้ได้รับโทษทางอาญา
โอ้ย ตายแล้ว มันง่ายขนาดที่เนี่ย ไปศึกษาข้อกฎหมายมาดีๆ เด้อ
เอา นะ ที่ปรึกษาเหรอมาแนะนำ
ที่ปรึกษาจ้างหมดเงินเป็น 30,000 ปรึกษาได้ส่ำนี้ติ <laughs> มึงได้ปรึกษาได้ส่ำนี้ตินะ มันอับอายขายขี้หน้าคน กูว่าแล้ว
เอะอะเอะอะฟ้องกลับ <laughs> ขอบว่าท่านได้แก้อยู่
โอ้ยเนาะ
ว่าท่านได้แก้ต่างเจ้าของสิ ตั้งท่าฟ้องกลับแล้ว
ที่ปรึกษาบ้าๆ บอๆ แบบนี้ เด๋อๆ ด่าๆ แบบนี้ <laughs> พอเด๋อๆ ด่าๆ จะไปฟ้องกลับเขาเรื่องอะไรนะ นะครับ พี่น้อง กูก็อดหัวเราะไม่ได้เลยนี่นะ ตายแล้วนะ มึงอย่าไปร้อนตัวขนาดนั้น ถ้ามีอะไรครับ ถ้าเราถือครองจริง ถ้ามีเอกสารจริง ใช่ไหมล่ะ ก็เอามาโชว์เลย ไปแจ้งความเลย ใช่ไหม ถ้ามันถูกต้องใช่ไหมล่ะ นะ การซื้อขายมันไม่ผิดหรอกครับ พี่น้อง FC นะ
อย่าไปอ่านใส่ซื้อขาย ซื้อขายไม่ผิดครับ เขาไม่เอาผิด
ชอบ 30,000 ทำได้ส่ำนี้ 30,000 30,000 เงียบกริบ <laughs> เขาไม่ได้เอาผิดหรอกเรื่องการซื้อขายเนี่ย เขาไม่ได้เอาผิดหรอกครับบัดนี้ แล้วเด้ครับ มันสิเสียเงินฟรีเด้ครับบัดนี้ สิได้เสียเงินฟรีเด้ครับนะ นะครับ วันนั้นนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ มีคลิปวิดีโอนะครับ <laughs> ที่อีอ้วนนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ ไปถ่ายด้วยนะ
อีอ้วน
<laughs> อีอ้วนนะครับ ไปถ่ายด้วยนะครับ <laughs> อีอ้วนเป็นคนเสี่ยงตายนะครับ ในเรื่องนี้กูจะบอกให้นะ อีอ้วนเป็นคนเสี่ยงตายนะครับ ทุกคนนะครับ หลบอยู่ในรถหมด <laughs>
สู้กับทีมกู
เออ นะครับ อีอ้วนก็โมโลเมกเลกอยู่นะครับเนาะ ย่านเขาหยุมหัวมันกับวันนั้น <laughs> อีนี่ก็มึนถ่ายใส่ถือกล้องใส่
เอามาตรวจสอบแบบเป็นสาธารณะแบบอันนี้เนาะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ
อีอ้วนก็ถือ
เป็นสักขีพยาน ว้าย กูบ่ได้ย้านหยังเด้อ
นั่งกับเจ้าหน้าที่ถือกล้องเสย อีนั่นก็ตาสวดใส่บัด ตาเล็งใส่
สายตาจิกหัวกูอยู่
โอ้ย ฆ่าด้วยสายตานะครับเนาะ คมปานหยังครับ สายตาแกงเอาแกงเอาเลยนะ <laughs> ไปตัดอ้อยมึงเนี่ยสายตามึงนี่ขาดปัดปัดปัด
ไม่ได้ใส่อะไร
นะครับ พี่น้อง FC โอ้ย ตายแล้ว
ไม่ได้ใส่อะไรไปเลย แต่ละคนอยู่เทิงรถ กูเหลียวหาหมู่บ่เห็น
อีนี่กับโอ้ บอกคือแน่นอนเลยเนาะ มันก็ไปถ่ายรูปนะครับ พี่น้องนะ ถ่ายวิดีโอไว้นะ เป็นหลักฐานนะครับ พี่น้อง FC หน่วยกล้าตาย
ตอนแรกนะย่างตามหลังเดียวอยู่เด้ บัดแล้วแหละ เอ้า
เหียไป เหียไป เทื่อละลาย เทื่อละลาย มันก็บ่ได้เว้าหยังเนาะ ในนิทานมันก็บ่ได้เว้าหยังไหนเนาะ มันก็บ่ได้บอกเลยเนาะ นะ
บ่ได้เว้าหยัง
นะ มันก็
มันก็ว่า โอ้ อีนี่แน่นอนขนาด
มันก็ว่าแน่นอน หลักฐานมันต้องมีหลักฐานนะ พี่น้อง FC นะ ว่าเขาเฮ็ดจังใดจังใด มันถูกต้องไหม
อ้วน
ว่ามันถูกต้องไหมเรื่องนี้น่ะ มันถูกต้อง มันชอบด้วยกฎหมายไหม มันโปร่งใสไหม มันโปร่งใสอยู่บ่
แต่เราไม่ได้นำ
เราไม่ได้นำนะครับ ไปลงใน YouTube หรือในโลกโซเชียลนะ เราไม่ได้ไปเผยแพร่นะ เราไม่ได้ผิดอะไรนะ พี่น้อง FC เราแค่เป็นหลักฐานนะครับ พี่น้อง FC นะ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ถ่ายเป็นหลักฐานเพราะอะไรครับ กูก็อยู่จักแม้กูผิด <laughs> กูก็อยาก กู เป็นหยังกูคือมาใส่ร้ายกู เอา
กูคือผิดซะนะ
กูคือผิดซะเอาบัดนี้ <laughs> แล้วมึงล่ะมีหยังบัดนี้เอา แล้วพวกมึงน่ะมาเล่นงานว่าอะไร พวกกูซื้อขายที่ดินป่าสงวน เอาบัดนี้ เอา เบิ่งเอาครับ สู้กันจักตั้ง
กูน่ะอยู่ในรถเมิด มื้อนั้นอีอ้วนโซตายผู้เดียวจ้า กูหันหลังมา หันหลังมาบ่เห็นหมู่จักคน
อีอ้วนโซตายบัดนี้ถือกล้องอยู่บัดนี้ อีนั่นก็ให้ปากคำอยู่ครับบัดนี้ ให้ปากคำ โอ้ย สายตาพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ เนี่ยมันก็จะให้ลงอยู่ล่ะข้อยว่านะครับ มันจะเอาผิดไง
บ่กล้าเว้าใส่ข่อย
นะครับ มันก็บ่กล้าเว้าได้ มันก็แน่นอนอยู่นะ มันก็บ่เว้าจังใดนะครับ พี่น้อง FC นะ มันก็บ่เว้าจังใดนะครับ นะ มันก็บ่ได้กล้าว่าห้ามถ่ายนะ ยังบ่ได้แล้วครับ พี่น้อง FC เนาะ
ไม่ได้ค่ะ
มันไม่ได้นะ พี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ มัน
เราถ่ายแล้ว
เราสามารถถ่ายได้นะครับ พี่น้อง FC นะ
แต่ว่าเราถ่าย
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานไงครับ พี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ ในนิทานเรื่องนี้นะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ นะ
ได้ใช้ประโยชน์จนได้เนาะเฮ้ย
มันก็ได้ใช้ประโยชน์จนได้ไงครับ พี่น้อง FC นะ ถ้าไม่มีอีอ้วนก็แย่อยู่นะครับ <laughs> โอ้ มึงก็เสี่ยงตายเลยเนาะ มึงอีอ้วนโซตายเนาะ
กูก็นึกว่าหมู่สิย่างตามหลังมา
โอ้ย ตายแล้วเนาะ บัดสุดท้ายก็ได้ใช้ประโยชน์นำมันอยู่เนาะ
กูก็ว่าหมู่สิมานำนี่ล่ะ
เออ เหลียวไปเหลียวผมบ่เห็นไผจักคน อีนี่ก็มึนต่อบาดนี้ <laughs> เออ นะครับ อีนี่ก็มึนต่อครับ เออ นะ <coughs> เออ นะครับ อีนี่ก็มึนต่อ โอ้ย นะครับ พี่น้อง อีนั่นก็ตาเสือกใส่กับบัดนี้
บ่แม่นอีเดียวเด้
เออ
ห้าหกอี
ห้าหกอี เขาก็บ่เว้าหยังไดครับ พี่น้อง เขาก็บ่ได้เว้าหยังได เขาบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าหยังได
เออ บ่ได้
สิมาเว้าหยังเนาะ ก็ด่าเลยครับ พี่น้องเอฟซีเนาะ
ข่อยด่าสัง ข่อยอยู่ในรถ <laughs> มีกู
เออ นะครับเนาะ ข่อยก็ไปเบิ่งนำเขาอยู่มื้อนั้นนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ ไปเบิ่งอยู่ อ๋อ อีนี่ก็เบิ่งนะครับ เขากำลังนะครับ ถือกล้องแทะแลอยู่เพิ่นหน้า เพิ่นเบิดเจ้ยเบิดเจ้ยอยู่ <laughs> ถือกล้องเจ้ยนะครับ พี่น้องเอฟซี
ก็ถ่ายด้วยความบริสุทธิ์ใจให้เขาเห็นไปเลยว่าเราถ่ายอยู่เนี่ย กำลังถ่ายอยู่นะคะ
เขาทำอะไร เขาพูดยังไงกันน่ะนะ พี่น้อง
ไม่ได้แอบถ่ายนะจ๊ะ
เฮาบ่ได้แอบถ่ายเด้ เฮาถ่ายตรงๆ ให้เขาเห็นเลยนะ พี่น้อง
ให้รู้เลยว่านี่ถ่ายทำอยู่นะคะ อัดวิดีโออยู่นะคะ
ถ่ายทำให้เขาเห็นเลยนะครับนะ สู้บ่ถอยครับพี่น้อง ภาพตามเลย เออ นะ
พี่บอส
<laughs> อยู่ทะเลทะล่าอยู่ อันนั้นก็นั่งโต๊ะนั่น อันนั้นก็นั่งโต๊ะนี่เนาะ เป็นอะไร เป็นโต๊ะอะไรนะ โต๊ะพับน่ะนะ <coughs> โต๊ะพับอะนะ
โต๊ะกลาง
โต๊ะกลางอะนะ ปึ๊บ อันนั้นก็ถ่ายเลยได้ครับ บัดนี้อีนั่นก็สายตา
กินหัวกูแล้วหนึ่ง
สายตา <laughs> โอ้ยเนาะ
ห้ามถ่ายนะคะ ห้ามถ่ายนะคะ เพิ่นว่า
หวายก็ฮู้จักนะเนาะ ขี้ดินข่อยเป็นหยังมันคือผิดแหม เออ ของข่อยมันคือผิดแหม มันคือจะมาเล่นงานแต่กูผู้เดียวทีเนาะ บัดนี้ของกูถูกต้องบ่ได้ บัดนี้ของกูถูกต้องตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นไหนนะ ไปเล่นงานกูไง กูก็อยากรู้เหมือนกัน เอ้า มันจะผิดแต่กูผู้เดียวบ่ เอ้า ทั้งๆ ที่ของกูมันถูกต้องนะ คนที่ไปร้องเรียนกูนะ ของกูมันจบเรียบร้อยกระบวนความแล้วนะครับเนาะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาก็รอรับกรรมรับเวรไปนะ ออกมาเว้าอีก ถ้ายังข้องใจออกมาเว้าอีก บักใดอีใดสิออกมาเว้าอีก มึงยังข้องใจ มึงออกมาเว้า <laughs> ออกมาเว้าหลายๆ นะ กูจะบอกให้ กูสิจัดเขาอีก <laughs> ออกมาเว้าอีก ถ้าไม่พูดหมาเลยนะ <laughs> เอาออกมาโชว์อีกแม่ ถ้ามึงเก่ง ถ้าบักใดบ่ออกมาหมาเลยนะ <laughs> บันเทิงนะครับนะ บันเทิงกูก็จะฮู้จักคือเดียว มันสิผิดบ่ มันสิสองมาตรฐานบ่ เอ้า ผิดตัวกูผู้เดียวบ่ได้ กูก็จะฮู้จักคือกันนะวะ ปะสูคือซื้อขายกันได้วะ นะ มาเล่นงานกูนี่ กูบ่ได้เห็นว่าจะไปฟ้องกลับไผ <laughs> ของกูมันพิสูจน์ให้ได้นะ ของกูนะ นะ ถ้ามึงหลักฐานมึงเพียงพอหรืออะไรก็แล้วแต่ มึงไปเลย มึงไปแจ้งความเลย กูบอกมึง แนะนำมึงนะนี่ กูแนะนำมึงในทางที่ดีนะเนี่ย ไปแจ้งความเลย บ่ต้องขู่เขา บ่ต้องเห่าดอกล่ะ มึงบ่ต้องเห่า มึงไปเลยนะ ถ้ามึงแน่นอนน่ะนะ ถ้าหลักฐานมึงเพียงพอ มึงไปเลย ไปเลย กูแนะนำมึงไปเลย สถานีเลยไป เอาว่าเขาไปกลั่นแกล้งมึงก็มึงไปเลยครับผม คือกูนี่กูไปเลยกู <laughs> ถ้าเจ้าหน้าที่มีสมุดให้มึง เซ็นรับรองให้มึง มีเอกสารให้มึง ว่าพื้นที่นั้น ผืนดินนั้นมันถูกต้องในนิทาน มึงไปเลย ไปเลย กูแนะนำมึงไปเลยนะ เชื่อกูนี่ไปเลยนะ <laughs> บ่ต้องไปขู่เขาละ มันบ่มีไผย้านไผดอก กูบอกเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสู้กันด้วยหลักฐาน เข้าใจบ่ ทุกคนไม่ได้โง่ ถ้ามึงขู่เขาไปนี่ ว้าย เขาแฮ่งหมั่นไส้มึง มึงเข้าใจไหม เขายิ่งหมั่นไส้มึง <laughs> ใช่ไหมล่ะ สิ่งที่มึงออกมาพูดนะครับ เรื่องนี้กูบอกมึงเลยนะ เพราะปากมึงนะ ปากมึงล้วนๆ เลยนะ ปากมึงไม่อยู่ดีไง ปากมึงไม่อยู่สุขไงนะ พูดดีเป็นศรีแก่ปาก พูดมากปากจะโดนส้นตีน <laughs> เผลอๆ เนี่ย กูคิดไว้ กูอ่านไว้นี่ จะเสียเงินฟรี เงินครึ่งล้านแหม หายแวบ <laughs> ผีเจาะปากมึงเว้าบ่ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ นี่แหละครับ บันเทิงแน่นอน กูบอกไว้เลย